เห็นไหมคะสวยไหม นะคะ เนี่ยค่ะลองเอาไปทำดูนะคะหมูกรอบค่ะ45นาทีก็ได้ทานแล้วนะคะไม่ต้องตากไม่ต้องอะไรเลยนะคะ สูตรนี้อร่อยจริงนะคะ โอเคค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะสวัสดีตอนบ่ายจากฝั่งเยอรมันค่ะ พอดีรัฐไปซื้อหมูมานะคะ ไปซื้อหมูสามชั้นมานะคะ นี่ค่ะ ซื้อหมูสามชั้นมา ได้มา3ชิ้นนะคะเขาจะตัดไว้อย่างนี้แล้วนะคะ สะดวกมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วรัฐจะมาทำหมูกรอบนะคะ จะมาทำหมูกรอบ นะคะ เราได้หมูมาแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วรัฐก็จะ มาต้มน้ำนะคะ เราจะมาต้มน้ำ เปิดไฟประมาณ เราจะต้มน้ำใส่เกลือแล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ ใส่ผงฟูด้วย ใส่ผงฟูสักประมาณ เราจะใส่ผงฟูลงไปนะคะสักประมาณครึ่งซองนะคะ นะคะใส่ลงไปแบบนี้นะคะครึ่งซองนะคะ ใส่ลงไปในน้ำนะคะแล้ว ก็ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะใส่เกลือลงไปนิดนึงแล้วกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาหมูของเรานะคะ ต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะต้มน้ำให้เดือดก่อนแล้วเสร็จแล้วเราก็จะ คนผงฟูของเรานะคะน้ำผงฟูของเรากับเกลือนะคะ มาต้มให้เขาร้อนก่อนนะ เสร็จแล้วรัฐก็จะเอาหมูของรัฐเนี่ยนะคะ นี่นะคะรอให้น้ำเดือดก่อนนะคะแล้วก็รัฐก็จะเอาหมู เอาลงไปวางเลยก็ได้นะคะลงไปวางเลยนี่ค่ะ แล้วจะเอาลงไปวางแบบนี้นะคะ นี่ค่ะทั้งหมด3ชิ้นนะ ลงไปวางเลยนะคะ วางเลยเราต้มประมาณ สัก5นาทีนะคะ ข้างบนเขานี่ไม่สุกก็ได้นะคะไม่เป็นไรนะคะ นี่ค่ะ นะคะ รอต้มประมาณ5นาทีนะ แล้วพอครบ5นาทีเดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งนะ โอเคค่ะ หลังจาก5นาทีผ่านไปนะคะ แล้วก็จะ มาตักหมูของเราออกนะคะ ครบ5นาทีแล้วนะคะ เราไม่ต้องต้มนานนะคะ ต้มประมาณ5นาทีพอนะคะ ด้านนี้ไม่สุกไม่เป็นไรนะคะ เราต้มเฉพาะด้านหนังเขานะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เราใส่ผงฟูลงไปในน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ หนังหมูของเราก็จะสุกประมาณนี้นะคะ เราไม่ต้องให้เขาสุกเยอะเท่าไหร่นะคะ แล้วเราก็จะ ใส่น้ำใส่ผงฟูลงไปครึ่ง ประมาณ1ช้อนชานะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไป แล้วก็จะเทน้ำร้อนทิ้งไป เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมา บ้างๆหมูของเรานะคะเนี่ยค่ะ ตอนร้อนๆเนี่ยนะคะ
นี่กระดูกมันเหรอ
แล่ออกแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะมาบ้างแบบนี้นะคะ บ้างแบบนี้ตามใจเราเลยนะคะ ลึกๆหน่อยนะคะ ลึกๆให้เขาแบบ ให้เขาถึงเนื้อเขาด้วยนะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้เห็นไหม ก็จะเป็นริ้วลึกๆแบบนี้นะ เสร็จแล้วด้านนี้นะคะ ด้านนี้เราก็จะบ้างลงไปลึกๆเหมือนกันนะคะ นะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวก็ลึกประมาณนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะ บ้างทั้ง3ชิ้นเลยนะคะ เดี๋ยวรัดขอบ้างให้เสร็จก่อนนะคะ โอเคนะคะ ขั้นตอนที่รัดบ้างเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ บ้างทั้ง2ด้านเลยนะคะ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ รัดก็จะเอาน้ำส้มสายชูนะคะ น้ำส้มสายชูนี่นะคะ ชนิดไหนก็ได้นะคะ แล้วก็เทลงไปนะคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำนิดนึงนะคะ น้ำร้อนนิดนึงนะคะ แล้วเราก็เอา น้ำส้มสายชูนะคะ แล้วก็ผงฟูนะคะ ผงฟูนี่เรา ก็เทลงไปในน้ำส้มสายชูแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม เนี่ย เสร็จแล้วเราก็เอาหมูของเราที่เราบ้างไว้แล้วนะคะ ด้านที่เป็นหนังนะคะ วางลงไปนะคะ แช่ไว้สักประมาณ10นาทีนะคะ 10นาทีค่ะ นี่ค่ะ แช่ไว้แบบนี้นะคะแช่น้ำส้มสายชูไว้นะคะกับผงฟูนะคะ ประมาณ10นาทีนะคะให้เขาแช่ด้านหนังแบบนี้นะคะ10นาที เสร็จแล้วเราก็จะมาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ประมาณ10นาทีนะไม่ต้องนานเนี่ยค่ะแช่ไว้นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปนะคะรัดแช่น้ำส้มสายชูไว้ก่อนนะคะ นี่นะคะ10นาทีผ่านไปนะคะ10นาทีผ่านไปที่เราแช่น้ำส้มสายชูไว้นะคะกับผงฟูนะคะ พี่กรณ์เปิดไฟให้พี่อีกดวงหนึ่งดิ ให้มันเป็น3ดวงเราจะได้สว่าง อันนี้เราแช่น้ำส้มสายชูนะคะ กับผงฟูไว้นะคะเราไม่ต้องกลัวเขาเปรี้ยวนะคะเพราะว่าเวลาเราอบแล้วเขาก็จะ ไหลออกไปตามน้ำมันนะคะ รัดก็จะมาหมัก เราวางไว้นี่ก่อนนะคะ นี่ค่ะเราแช่ไว้ประมาณ10นาทีนะคะไม่ต้องนาน เสร็จแล้วรัดก็จะมา ปรุงผงปรุงรสนะคะ ผงปรุงรสตามใจชอบของเรานะคะ นะคะ เราก็จะใส่ผงปรุงรสไปนะคะ ผงปรุงรสของเราตามใจที่เราชอบนะคะ นี่ค่ะใส่เลยนะคะ เราชอบกระเทียมเราก็ใส่กระเทียมนะเราชอบ พริกไทยเราก็ใส่พริกไทย แต่ตัวผงปรุงรสตัวนี้เขาจะ สำเร็จรูปแล้วนะคะ จะมีพริกไทยมีอะไรในตัวด้วย นะคะเราก็จะหมักเข้าไปใน เขาแบบนี้นะคะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ นะคะเราก็หมักเขาทั้งสองด้านเลย นะคะ เราก็บีบเข้าไปแบบนี้ตามริ้วเขาอะนะคะ นะคะ หมักทั่วไปนะคะ นะคะประมาณนี้นะคะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะผึ่งไว้แป๊บหนึ่งนะคะประมาณสัก20นาทีนะคะ จะผึ่งไว้ตรงนี้ ให้เขาเซตตัวนะคะ นะคะ ผึ่งไว้แบบนี้นะคะ นะคะให้เขาเซตตัวพอเขาเซตตัวเสร็จแล้วนะ เราก็จะเอา กระเทียมผงมาโรยโรยโรยนะคะก่อนที่เราจะอบนะคะ เดี๋ยวรอขั้นตอนต่อไปนะคะ โอเคค่ะ รัดผึ่งไว้แล้วนะคะ ประมาณหมาดๆนิดนึงนะคะแล้วรัดก็จะมาเติมเกลือนะคะ อันนี้เป็นเกลือนะคะ เกลือกระเทียมรัดทำเองนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเติมเกลือลงไปนะคะ ไม่ต้องกลัวเขาเค็มนะคะ เพราะว่าเราจะอบเขาแล้วเขาจะไหลออกมาอยู่แล้วนะคะ น้ำเขานะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ใส่ไปนะคะ เสร็จแล้วอันนี้เป็นกระเทียมผงของรัฐนะคะ ถ้าใครไม่มีก็ใช้กระเทียมตำเอาได้นะคะ แต่รัฐชอบกระเทียมผงนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปนะคะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เวลาเราอบออกมาแล้วเขาจะได้หอมนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เวลาเราอบนะคะ เราก็จะเอาด้านที่เป็นหนังเขานะคะ ด้านที่เป็นหนังด้านเนี้ยขึ้นนะคะ เดี๋ยวนะคะ รัดไว้นี่ก่อน แล้วก็จะเปิดไฟประมาณ180นะคะ180นัดจะ เมนู ไหน นัดจะ เป็นอบทำเป็นอบไก่แล้วจะเปิดไฟประมาณ180นะคะ180 180อ้าวทำไมขึ้น200ถ้าไก่จะเป็น200เราจะเอา180เอา180นะคะไฟ180นะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะใส่ด้านนี้ขึ้นมาข้างบนนะคะ เนี่ยค่ะ ขึ้นมาเป็นข้างบน แล้วจะอบ180นะคะ แล้วก็เราจะอบประมาณ45นาทีนะคะ โอเคค่ะ แล้วตั้งเป็น45นาที180นะคะ ความร้อน180รัดอบ45นาที โอเคค่ะ แล้วค่อยมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ดูกันนะคะว่า45นาทีนะคะ ผ่านไปแล้วนะคะ แล้วก็จะปิดเครื่องเลยนะคะ โอเคนะคะ เนี่ยค่ะ มาดูเลยนะคะ หมูกรอบของเรานะคะ เดี๋ยวรัฐจะให้ดูนะคะว่าเขาสวยประมาณไหนนะคะ45นาทีผ่านไปไวเหมือนโกหก รัฐจะให้ดูนะคะ ดูค่ะ ดูความกรอบของเขานะคะ น้ำมันเขาก็จะอยู่ในนี้นะคะเดี๋ยวเขาเทน้ำมันนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ สวยไหมเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ลองเอาไปทำดูนะคะ หมูกรอบค่ะ 45 นาทีก็ได้ทานแล้วนะคะ ไม่ต้องตากไม่ต้องอะไรเลยนะคะ สูตรนี้อร่อยจริงนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ บ๊ายบาย มาหั่นหมูกรอบกันเลยนะคะ เห็นไหมคะ ร้อนๆอยู่ รัฐจะหั่นให้ดูเลยนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ได้ยินเสียงไหมคะ ได้ยินเสียงกรอบไหม นะคะ เห็นไหมคะ ชิมให้ดูเลย นี่ค่ะ เห็นไหม หนังกรอบเลย กรอบมากเลยค่ะ กรอบและอร่อยมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ ทานข้าวแล้วค่ะ ทำต่อค่ะ เมื่อกี้เพื่อนโทรมา แล้วทีนี้หน้าจอรัดเลยดับ กระดูกหมู เคี้ยวให้ดูนะ ความกรอบ อร่อยมาก ขั้นเทพเลย ลองทำดูนะคะ หม้ออบลมร้อน ง่ายๆเลยนะคะ ตำแตงก็อร่อยอร่อย ตำแตงกะปิ เข้ากันมากๆ ขอบอก กรอบนอกนุ่มใน ฉ่ำๆ ดูค่ะ ฉ่ำๆ ข้าวเหนียวติดมือ ลาไปแล้วค่ะ ลองทำทานดูนะคะ อร่อยค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ